เออใช่ เอ้ยจะเล่าเรื่องจะเล่าเรื่องโดนผีอำอ่ะคือมันน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน คือวันก่อนใช่ไหมคุณไข่ก็เออก็ไม่สบายมาสักระยะหนึ่งแล้วอุ้ยตกใจ ก็คือมันคือคุณไข่โดนผีอำหลังจากคอนเสิร์ตดีเดย์ ก็คือวันนั้นมันเหนื่อยมากด้วยแหละแล้วก็ไม่สบายด้วยแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็ นอนเหมือนจะนอน นอนดึกด้วยค่ะเพราะว่ากลับบ้านมาก็กว่าจะ เช็ค Facebook Twitter อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ากระแสว่าคนที่ไปมาเขาชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่งเล่นเน็ตเล่นเล่นมือถือไปแล้วก็ ก็จะไปอาบน้ำสระผมมันก็ดึกแล้วกว่าจะนอนก็คือประมาณตีสามได้ พอตื่นมาอีกทีนึงปกติปกติคุณไข่จะเป็นคนที่ถ้าไม่นอนครบเก้าชั่วโมงจะไม่ตื่น แบบร่างกายมันจำว่าเก้าชั่วโมงก็คือจะตื่นโดยธรรมชาติถ้านอนน้อยกว่านั้นก็คือจะง่วง อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้านอนเกินกว่านั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนอนเกินเก้าชั่วโมงค่ะเพราะว่าถ้านอนเกินกว่านั้นมันก็ เหมือนมันร่างกายมันพอแล้วแค่เก้าชั่วโมงก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าตอนนั้นน่าจะประมาณเก้าโมงเช้าเก้าโมง เป๊ะๆเลยอะ คือคุณไข่ก็นอนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยนะนอนอยู่อย่างเงี้ย นอนไปใช่ไหมคะ แต่ว่านอนหงาย แล้วทีเนี้ย ประตูค่ะประตูเดี๋ยวจะให้ดู คือประตูมันอยู่ใกล้ๆกับเตียงมากๆเลยค่ะเห็นไหม คือเดินแค่ไม่กี่ก้าวมันก็ถึงแล้วอะ แล้วคือแบบตอนเช้าอะเก้าโมงอะ พูดแล้วแบบน่ากลัวมากคือเป็นเป็นครั้งแรกที่แบบเจอแบบจังๆอะ โอ้ยพูดอีกแล้วก็ จะเจออีกแล้วเนี่ย คือวันเช้าวันนั้นนะมันเป็นวันพระใหญ่ด้วยค่ะเป็นวันออกพรรษาไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะ คือเช้าวันนั้นอะ คุณไข่ก็นอนอยู่ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงประตูเหมือนลูกบิดมันแครกๆอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆแง้มอะแล้วคุณไข่ก็คิดในใจว่า เอ๊ะมันต้องไม่ใช่พี่หมอนแน่ๆเลยมันต้องแบบ ต้องมาทำอะไรสักอย่างไม่งั้นมันคงแบบว่าไม่ค่อยๆแง้มอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดพี่หมอนมาปลุกใช่ไหมคะก็จะเปิดมาแล้วก็เปิดออกมาเลยอันนี้คือแบบค่อยๆแง้มแง้มแง้ม แง้มจนแบบประมาณอย่างเงี้ย จนแบบประตูมันเปิดประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีร่างคนอะเป็นคนเลยนะ แบบ เป็นกลุ่มกลุ่มควันสีดำๆอะแต่ว่าเห็นแขนอะเห็นว่าเขาวิ่งมาอย่างเงี้ยวิ่งขึ้นมา แล้วก็นอนทับนอนทับอะนอนทับจริงๆนะ แบบ คือรู้สึกว่าทั้งร่างกายมันชาไปหมดเลยอยู่ๆก็ชาโดยแบบว่าโดยไม่มีสาเหตุอะ แล้วเหมือนแบบว่ามันเป็นพลังงานบางอย่างแบบอยู่ประมาณเนี้ย อยู่รอบๆตัวอะไรประมาณเนี้ยแบบเป็นพลังงานบางอย่างแบบเหมือนไฟฟ้ามันมันสถิตรอบๆตัวแล้วมันชาแล้วมันแบบว่าขยับตัวไม่ได้ แล้วก็พยายาม พยายามตอนแรกพยายามจะขยับแขนข้างนี้ก่อนคือมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็เลยลองพูดตะโกนเสียงดัง พี่หมอนช่วยด้วยอ่ะปากอ่ะรู้สึกว่าขยับบ่อยมาก อย่างเงี้ยแล้วก็คือตะโกนดังมากแต่เสียงไม่ออกมา ก็เลยสวดมนต์ในใจค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยังไม่ครบรอบที่สามเลยก็รู้สึกว่า ไอไอพลังงานอย่างเงี้ยมันเริ่มเริ่มแบบลอยออกไปอ่ะ แล้วอยู่ๆเสียงก็ได้ยินเสียงประตูอีกแล้วอ่ะปิด ปิดลงแบบแคลกปิดประตูให้ด้วยอ่ะ คือเป็นผีที่มีความสุภาพมากค่ะ ค่อยๆเปิดประตูมาแล้วก็ค่อยๆปิดประตูให้ด้วย แต่ว่าน่ากลัวมากจริงๆเพราะว่าเกิดมาเพิ่งเคยเจอผีอำครั้งแรกน่ากลัวมาก